NaKaMaChannel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับอยู่รายการคิดไรอยู่ครั้งที่ สี่ นะ กลับมากับ jungle ช่วง Preseason
NaKama.
เกมนี้เป็นเกมคุณภาพมากๆสำหรับตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นการเดินเกมที่แบบน่าจะสนุกที่สุดตั้งแต่ผมเล่น Preseason มา เดี๋ยวมาดูกันว่าสนุกโดยก่อนอื่นเลยนะผมเริ่มที่จะไปวอร์ดตรงนี้เพื่อเช็คว่าป่ายฝ่ายเนี่ยเขาเริ่มอะไร ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเล่นเป็นทีม ห้า คนเนี่ยให้ใครไปวอร์ดก็ได้ครับ อาจจะเป็นไม่ไม่ mid ก็ jungle ก็ได้ครับไปวอร์ดเพื่อเช็คว่าฝ่ายเริ่มอะไร ส่วนเลนบนเนี่ยถ้าแบบจริงจังเลยนะ เอาง่ายๆเลยครับ ถ้าคุณดูแข่ง ห้าห้า ทั้ง สองทีมต้องการจะรู้มากๆว่า jungle path เป็นอย่างไร jungle path คืออะไร คือการเดินของ jungle อีกฝ่ายเนี่ยอย่างทีมเนี้ยทีม blue เขา ward แค่ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากับเขาจะไม่สามารถรู้เลยได้ว่าทีมผมอะ jungle เริ่มอะไรเขาอาจเขาอาจจะทราบจากแค่การคาดเดาแค่นั้นเองอืมคือแนะนำว่าถ้าเล่น ห้าห้า ward ช่วงต้นเกมอะวอร์ดไปเลยครับ คนที่ควรเสียวอร์ดก็จะมี jungle top mid เอ ดี อะไรเงี้ย เอ ดี อาจจะเอาไว้วอร์ดตรงนี้ก่อนช่วง สามนาทีก็ได้อาจจะเก็บไว้ส่วน sup เนี่ยต้องไปวอร์ดอยู่แล้ว เพื่อให้รู้ว่า jungle path เขาเดินเป็นยังไงเขาเริ่มล่างจบบนเขาเริ่มบนจบล่างอันนี้เห็นไหมตอนนี้ทีมผมรู้แล้วว่าเฮคาริมเริ่ม red แน่ๆแล้วเห็นปะเนี่ยผมติ๊กแล้วเริ่ม red แสดงว่าปูบนเนี่ยต้องเจอกันแน่ๆอ้ออีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมใช้อ่าผมเพิ่งมาใช้ smite wave หมานะ ถ้าใครสังเกตทัน เพราะว่า blue มีคนช่วยเยอะ กรอมได้เลือดได้ mana คืน ผมเลยมาใช้ wave หมาทีเดียวทำให้เลือดยังเยอะอยู่พอสมควร ซึ่งตอนนี้ในหัวที่ผมคิดคือเฮคาริมจะมาจบบนถูกไหม ผมเลยเคลียร์ออแล้วกลับบ้านครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ครับเคลียร์ออแล้วกลับบ้าน เพราะว่าผมเดาว่ายังไงเฮคาริมเขาก็มาเอาปูอยู่แล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูที่ดูเฮคาริมเนี่ยครับเฮคาริมมาเอาปูอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาเริ่มล่างจบบน เริ่มล่างจบบนยังไงก็ต้องมาเอาปูครับ ผมอ่าเลือกที่จะเคลียร์เคลียร์ออกลับบ้านแล้วก็มาปูล่างนั่นเอง ซึ่งก็ไปทันตามคาด ยังโชคดีนะที่ไปทัน เพราะถ้าเกิดเฮคาริมเขาแบบเคลียร์ไวเงี้ยเขาอาจจะเดินมาวนด้านล่างปุ๊บแล้วก็มางกเอาอีกหนึ่งปูได้ แล้วก็รอบนี้ผมจะพยายามมา gank กากัสครับ แต่ว่า control ward ไปเจอนะ แต่ว่ามันจังหวะมันได้แล้วอะคือต้องเข้าครับ ตรงนี้เป็นจุดผิดพลาดของเฮคาริมที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาทำไมโดนผมตีสี่ที แช่แข็ง auto attack แล้วก็เซต flash ไป auto attack smite ตายติดด้วยบัตรครับเป็นโซนกันไปครับ คนที่คุ้มที่โคตรสุดคือผมเองเพราะว่าผมได้หนึ่ง kill และหนึ่ง assist ส่วน blue เนี่ยไม่คุ้มเลยเพราะว่าตายกันหมดเลยหลังจากนี้ก็เฮคาริมตายครับ สิ่งที่ jungle ควรทำคือ invade ครับ แล้วก็หลังจาก invade เสร็จผมไป gank ล่างเดี๋ยวดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เตรียมล้างลูกตารอกันได้เลย มาแล้วครับ ผมติ๊กว่าล่างรัวๆเทรดครับแฟดเฟไม่โดน อ่า อ่าเนี่ยจริงๆเนี่ยคือคนถอยแล้วนะ แล้วเดิน อันอันอันนี้ไม่ใช่ คิดอะไรอยู่เป็นจี้จุด เนี่ยแฟด แฟดเฟไม่โดนเดซเชนก็ไม่โดนเนี่ยคือควรกลับแล้วเว้ยคือคุณเสียแฟดไปแล้วอะ แล้วลักเขาไม่เสียเดินไปโดนลักล็อกอีกทีอะ คือจบแล้วอะ เออมันก็สิ่งที่ด้านล่างเกิดขึ้นก็หลังจาก fail ไปสำหรับเทรดก็เลยกลับไปฟาร์มต่อแต่ว่าตอนนี้เฮคาริมเหมือนจะมาซ้อนครับทำให้ผมได้เฮคาริมไปเดี๋ยวดูนะตีครบสี่ที ติดแช่แข็งฟาดหน้าต่อไป ตีเข้าไปฟาดไปทีอ๋อไม่ได้นี่หว่าผมจำไม่ได้นึกว่าได้ช็อตนี้ หลังจากนั้นก็ผมพยายามรีบฟาร์มให้เลเวลหกครับรู้สึกกอมก็จะหกเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นี่หกครับแล้วก็ไปกลางเลยครับ ด้วยความที่ผมเลเวลไวจากได้หนึ่ง kill หนึ่ง assist ได้ wave นี้แล้วก็ได้ wave monster ล่างมาอีกนิดๆหน่อยๆครับ ก็เลยรีบที่จะไป gank กลางครับนี่ครับกลางเพิ่งไม่หกพร้อมกันครับแล้วตีอย่างแม่นครับบักเขาให้ ไม่รอดครับกากัสเพราะว่าเสียแฟดไปตอน fight แรกแล้วด้วยครับ ยังไงก็ไม่รอดฮะ พอได้ kill เสร็จผมก็เลยอ๋องั้นฉันเลยไปหกแล้วลองเข้าไป invade ป่าครับ ซึ่งเจอกบ ซึ่งอย่างดี เพราะว่าเฮคาริมล่าสุดเขาอยู่ล่างถูกไหมเขาก็อาจจะเคลียร์ เอ่อครักอยู่ซึ่งก็น่าจะใช่แหละ ผมขอดูเฮคาริมหน่อยอ้าวนี่เจอผมพอดี เฮคาริมทำอะไรไม่ได้ครับเลเวลห้ากับเลเวลหกครับแล้วก็ผม call ไปบนครับ เนื่องจากเห็นเลเวล เฮคาริมแล้วด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมี vision ward จากเลนบนครับทำให้ผม gank ง่ายครับ บนเปิดด้วย ultimate ครับเปิดไม่โดนครับ ตอนนี้อีลาวี ulti เห็นปะผมเลยถอยออกไม่รู้ว่าผมโดนวงอีลาอีอีลาอีหรือเปล่านะแต่ผมพยายามถอยออกเพื่อที่จะ ไม่ให้โดนวงนั่นแหละเพราะถ้าโดนวงนั้นหนวดมันจะเยอะแล้วมันจะสู้ยากแล้วอีเป็นเป็นตัวเก่ง สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งสามหนึ่งอ่ะเก่งหมดถ้าเกิดเธอมี ultimate item ชิ้นแรกของป่าแท้งไม่ต้องคิดเยอะครับ Sunfire Aegis ครับหลังจากนั้นก็ฟาร์มรัวๆเพื่อ ออก item กับรอ ultimate อย่างเดียว นะกลับบ้าน recall รอบสองผมได้มาเป็นบาร์บี้ซินเดอร์กับ Aegis of Legion บาร์บี้ก็คือเอามาเผา minion ส่วน Aegis ก็คือเตรียมตัวขึ้น Sunfire Aegis นั่นเอง จะสังเกตว่าเฮคาริมเนี่ย gank ล่างบ่อยมากครับทั้งทั้งที่ตัวเองเลเวลห้าแต่ว่าเขาก็ได้ kill ไปนะถือว่าไม่ bad เท่าไหร่ เนี่ยครับได้ kill ไปเพราะว่าก่อนหน้าลูเชียนนั้นเสียชีวิตไปแล้ว อ่าผมเห็นว่าเฮคาริมอยู่ล่างก็พยายามมา gank กลางแต่ว่าติดวอร์ดครับ รู้สึกว่าผมจะรู้ด้วยว่า blue เกิดเพราะว่าผมไป ward Gromp มาเนี่ยครับใน minimap มันขึ้นก็เลยไป ward blue ward ทำไมเพราะว่าเฮคาริมอยู่ล่างครับไม่มีเหตุผลที่เราจะ ต้อง gank หรือต้องฟาร์มป่าตัวเอง เฮคาริมเหมือนรู้ตัวครับ รีบมา blue buff อย่างรวดเร็ว เนี่ยแล้วทีมผมดันเห็นเฮคาริม warp อะผมก็เลยอ่ะเฮคาริม warp กลับจริงๆเหรอ งั้นผมก็เลยตีไก่อีกทีหนึ่ง มาฟาร์มไก่ต่อ รู้สึกว่าผมจะเจอกับเฮคาริมในป่าครับ ผมสามารถ solo queue เฮคาริมได้ครับเนี่ยชนแล้วก็ตีครบที่สามครบครั้งที่สี่ ปรับสะบัด skill E แช่แข็ง ultimate ยัดตายครับ แล้วก็แซกเอ้ยเซตกำลังมาช่วยครับ ผมก็เลยไปช่วยช่วยกากัสอีกทีหนึ่งกากัสเสียแฟลตครับ แล้วนี่ครับ ไซออนครับ ชนโดนไม่รอดครับกากัส คุ้มมาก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  อยากสอนไปในเชิงอารมณ์ประมาณว่า เวลาคุณเห็น jungle อีกฝ่ายอยู่ไหน เราอยู่ตรงไหน และเราควรทำอย่างไร อย่างเมื่อกี้ ผมอยู่ไก่ตัวเอง ผมเห็นเฮคาริมอยู่ล่าง สิ่งที่ผมควรทำคืออะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่รีบวิ่งไปซ้อน ไม่ใช่ครับ คือเราอยู่ไกลโคตรๆไกลมากๆ เราไปไม่ทันแน่ๆ สิ่งที่เราควรทำคือ invade ศัตรูครับ เข้าไปดูว่าเออ มันมีอะไรให้ invade ไหม มีอะไรสิ่งที่เราทำได้ไหม หรือถ้าเข้าไปแล้วไม่เจออาจจะเปิด rift เลยก็ได้ เพราะว่าป่าเขาอยู่ล่างแค่นั้นเอง หลักการมันง่ายๆครับ อย่า ไปพยายามฝืนในขณะที่เราอยู่ไกลแค่นั้นเอง ดังนั้นก็เหมือนเดิมครับ ฟาร์มรอ ultimate ฟาร์มรอ ultimate หลังจากได้Sunfire Aegis ครับ ผมมี ultimate แล้วมีรองเท้า Mercury แล้วด้วยครับ วิ่งเร็วมาก ก็พยายามมา gank กากาอ๋ออีกอย่างอีกจุดหนึ่งครับ เวลาเราจะ gank เนี่ย สมมติผมเคลียร์ไก่ใช่ปะผมมักจะเปิดสแกนวอร์ดมาตลอดครับ เนี่ยเปิดว่าเช็คมีไหมอ่ะไม่มี ไม่มีผมจะยืน camp camp รอเลยครับ ในกรณีที่ไม่มีนะ แล้วก็ไปครับ ตามครับ ตามสุดครับ ผมบอกให้เซตสุดครับ เซต ultimate ยัดใส่ไปเจอเฮคาริมพอดีปา ultimate ไปวืดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ได้ kill ทางกากัสไป ส่วนเฮคาริมก็ต้องหนีครับ เพราะว่าตัวเองเสีย ultimate ไปด้วย ผมแฟดตามครับ E แปะติดเข้าไปเซตพุ่งเข้ามาเรียบร้อยครับ จังหวะที่ผมแฟลตตามเนี่ย เพราะผมรู้แล้วว่าเฮคาริมเสีย ultimate ไปแล้ว คือเขาเสียทุกอย่างไปแล้วเฮคาริมเขาเขาไม่มีแฟลตด้วยเขาไม่ได้แฟลตมา ก็ ไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องไม่แฟลต หลังจาก jungle ตายครับ ก็แค่มาเก็บมังกร แล้วก็จังหวะนี้เล่นบนขอความช่วยเหลือ เพราะว่า คือเลือดเนี่ย ตอนนี้คือเลือดพอๆกันนะปะผมสามารถซ้อนได้อะไรได้ แล้วอีกอย่างไซออนติ๊ก ultimate ทาง ไอ้นี่รัวๆด้วยชื่ออะไรนะอีลาอีนี่ครับโดน skill Q ไซออนไปไม่รอดครับอีลาอียังไงก็ไม่รอด นอกจากมีแฟดผมจำไม่ได้ว่าเขาแฟดหรือเปล่าแต่เขาไม่รอดอ่ะเนี่ยโดนซีซีไปอย่างนี้แตกครับ over aggressive เกินนะ ทางอีลาอีวอร์ดก็ไม่มีครับที่ผมเดินผ่านมาก็ไม่มี ใช่ไหมเนี่ยเดินสแกนมาก็ไม่มี เวลาจะ gank ใครอ่ะพยายามเปิดสแกนก่อน อย่างน้อยที่สุดอ่ะถึงแม้เราจะเจอวอร์ดเขาอ่ะเราก็แค่ตัดวอร์ดทิ้ง มันมีอีกเทคนิคหนึ่งนะอ่ะอย่างรอบเนี้ย ถ้าผมสแกนตรงนี้ใช่ปะสแกนเจอวอร์ดตรงเนี้ยผมจะตัดทิ้ง แล้วผมก็จะเดินแอบแถวๆเนี้ยแล้วผมก็วนกลับมาใหม่เว้ย เพราะว่าเราตัดทิ้งแล้วไง คือบางทีเราก็อาจจะซ้อนซ้ำหรือบางทีเราก็อาจจะไม่ซ้ำก็ได้ แล้วก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้เฮคาริมเขาไปย้ำล่างรัวๆ ซึ่งถามว่าทำถูกไหมก็ทำถูกแล้วสำหรับทางเฮคาริมนะแล้วตอนนี้เป็นช็อตสวยครับ ผมกำลังเปิด Rift อยู่แต่ว่าบนกับกลางครับพาเท้ามา แต่ไม่เป็นไรผมมี ultimate พอดี ก็เลยเลือกที่จะสวนเฮคาริมไปก่อน เพราะว่าเฮคาริมไป gank ล่างแล้วไม่มาไม่น่ามี ultimate แน่นอน แล้วผมก็หันกลับไป smite ทาง Rift Hat ได้ทาง Rift Hat มาเซตรอดทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิม blue buff อีกฝ่ายเกิด แล้วก็ดันเห็นเฮคาริมวิ่งลงตรงนี้อีก อ่ะโดน image อีกเห็นปะเนี่ยดูดูจาก vision แวบๆเห็นปะเนี่ยเราจะเห็น vision แวบๆจากตรงเนี้ยก็คือเฮคาริมวิ่งผ่าน คือเฮคาริมเนี่ยโดนผม invade แบบเละเทะเลยนะ นี่เดินผ่าน vision มา เสียเวลาตัดเด็กโดนผมเวทเด็ก คือเละอะ ดูจากเซตครับหกสิบสองกับเก้าสิบแปด เมื่อกี้วกกลับไปตอนที่เฮคาริม gank ล่างก็คือทำถูกแล้วนะ เพราะว่าเซตเนี่ยสามสองแหละ คือมา gank เซตยากแหละ แถมตัวเองก็ไม่ได้มีซีซีหนาขนาดนี้ผมรอดักเฮคาริมในป่าครับนี่ชนเข้าไป สะบัดนี่ผม W สะบัดไม่โดนนะ แย่ไปหน่อย auto attack ติดที่สี่พอแล้วครับ คุ้มละ เมื่อกี้ลึกเกินไป เมื่อกี้ถ้าสะบัดโดนเร็วกว่านะ แต่ก็ไม่น่าจะฆ่าได้หรอก อาจจะได้แค่ ก็ได้แค่ไล่กลับบ้าน ซึ่งเขากลับบ้านไหม ผมไม่กลับเขาไปนู่นว่ะ แล้วผมก็ปล่อย Rift Herald ครับ เนื่องจากเลนบนดันลึก แล้ว turret ใกล้ได้แล้วด้วยก็เลยได้ Rift ไป เอ้ยได้ turret ไป แล้วก็มาไล่อีเราอีต่อครับอีเราอีเลือด low ครับ อยู่ในพุ่ม อ่ะ ตายอีกหนึ่ง การเดินเกมรัวๆแบบรัวๆคือเดินแบบไม่หยุดอะถ้ามองอ่ะเฮคาริมไปล่างอีกแล้ว อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรก็ฟาร์มสามแคมป์ของตัวเอง ถ้าล่างตายก็เอาไม่ตายด้วย ได้เฮคาริมอีกอ่ะ คุ้มอีกอ่ะ ให้ตายเถอะ นี่มาคิดเดี๋ยวนะผมเฮคาริมมา gank ทั้งนั้นที่ลูเชียนตายแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ เออว่ะลูเชียนตายแล้วเฮคาริมมา gank gank ทำไม คงไม่มีอะไรทำถ้าถามผม เพราะว่าป่า side บนโดนผมเคลียร์หมดแล้ว แล้ว side ล่างตัวเองก็ไม่มีอะไรให้ฟาร์ม มีแค่ครักอย่างเดียว อืม น่าสงสารครับ ช่วงหลังจากนั้นก็เป็นช่วงกลางเกมนะ เออ อีกอย่างหนึ่ง item รอบนี้ผมออกมาเป็น Demonic Embrace จริงๆ ไม่ต้องออกก็ได้นะ <laughs> ออกมาเป็นอย่างเราแน่เราเจอเวทอย่างกากัสใช่ไหมลักก็เวท อ่าอีลาอี ก็ก็มี damage เวทนิดหน่อยเหมือนกัน ออกมาเป็นเสื้อเขียวก็ได้ ออกมาเป็น อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ Demonic Demonic Embrace แต่ Demonic Embrace มันก็ได้ค่าต้านทานเวทเหมือนกัน คือ รอบนี้ที่ผมอยากออกเพราะว่าอยากรู้ว่าเออมันแรงขนาดไหน เพราะว่าผมหก kill อะ คือเกิดอะ ก่อนหน้านี้เอ่อจิงสไตล์ใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วก็ผมพยายามจะ gank ล่าง แต่ก่อนที่จะ gank ล่างเนี่ยผมไม่มีสแกน ผมเลยเลือกที่จะปัก control ward ลงไป เพื่อที่จะโอเคศัตรูน่าจะไม่เห็นแน่ๆ แล้วก็กระโดดลงมาครับ เซตก็จะมาครับเทรดก็จะมาครับ เป็น fight สองต่อสามนะ ผมติ๊กไป โอ๊ตตอนแรกอาจจะเอาลัก แต่ว่าเขา hook เฮคลิมโดนเฮคลิมก็เลย เป็นเหยื่อสังเวยตัวแรกไปครับ ultimate จะใส่เฮคลิมอีกทีครับเฮคลิมแตกครับ แต่ว่าเซตลึกเกินไปครับ โดนลักล็อก เทรดแฟตไปเฟสวย ครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำทำไมก็เลยเสียชีวิตไป ผมซ้อนต่อไม่ได้นะ ไม่มีใครมาครับ เปิดมังกรต่อเพราะว่าล่าสุด jungle ตายแถม jungle level แค่เก้าด้วยครับ ผมเลเวลสิบสองอะแถมจิง วัน วี ทู ได้ด้วยครับ ก็สบายครับ ยังไงก็ได้ jungle ครับ ยังไงก็ได้มังกรครับ jungle อะไรวะ ถ้ามองโดยรวมตอนนี้ลูกเกมก็แทบจะขาด หลุดลุ่ยแล้วนะ สามสิบเอ็ด เค ต่อ สามสิบแปด เค นี่ถ้าทีมผมไม่โยนแบบเก็บเอสนี่ก็ไม่มีทางแพ้ครับ ในล่างเป็นสามต่อสี่ครับเชวตเสียชีวิตไป ผมก็ไม่สนใจครับ เพื่อนอยู่ล่างอ่ะ แล้วศัตรูเขาเยอะกว่า ขี้เกียจไปครับ invade ครับ รออะไร ดูดิ ในดูเซตผมเนี่ย ร้อยห้าสิบสอง กับเฮคาริมที่เจ็ดสิบสองอ่ะ ซี เอส คือแบบคนละโลกแล้วอะเห็นเฮคาริมรอบนี้ไม่ได้ขึ้นมาเป็นไตฟอร์สด้วยนะ ขึ้นมาเป็น ซันไฟเอจิตเหมือนกัน จริงๆเฮคาริมน่าออกมาเป็นไอ้นี่มากกว่าป่ะ เทอร์โบอะ เทอร์โบเคมเคมแทงอะ เออ เอามากด skill E ทีเดียวหายไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ผมรอเฮคาริมนะ แต่ว่า <laughs> ไม่โผล่ล่างดูดิ คือปกติอะ คือผมผมอ่านอ่านว่า ถ้าผมเป็นเฮคาริมผมจะทำยังไงไง เพราะว่าถ้าผมเป็นเฮคาริมอะผมก็กลับไปฟาร์มบนเว้ย เพราะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้อะ ดูดิ แบบสี่เจ็ดเนี่ย สี่แปดแล้วเนี่ย คือตายไปแปดแล้วอะ คือมันทำอะไรไม่ได้อะ คือถ้าทำก็คือไม่เปิดอะ ก็มายืนกับเพื่อน ตอนนี้กากัดก็ตายอีก ผม ultimate โดน ทุกคนเลย ยัดทุกอย่างใส่หัว เออ ไอ Demonic Embrace อะไรเนี่ย มันเผา monster ป่าด้วยนะ คือ แม่งแม่งแรงมากอะ แม่งแรงแบบแรงจัดๆอะ นี่เราอีกแหลมอีกอะ ตายอีกอะ มีตันอีก ผมไม่มีอะไรต้องกลัว มันเป็นจังหวะใครมั้งรู้สึกลูเชียนจะตายครับ เพราะว่าตัวเองสไลด์เข้ามาแล้วเลยอุ้ยดิ ดูผมฟาดเมื่อกี้ดิ ให้ให้ดูใหม่ปะลูเชียนสไลด์มาครับ โดนแซฟฟาด บึ๊บ ดูครั้งที่สองเลย แบบ บึ๊บ เลือดหายเป็นข้ออะ ความสามารถมันทำอะไรได้เนี่ย สร้างความเสียหายด้วย skill จะเผาไหม้พวกเขา เป็นความเสียหายเวท หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตสูงสุด แรงอะไรขนาดนี้วะ ตีทีที่สี่ บับ อี เคาะ โอ้ยังเจ็บดู ยังเจ็บ ชนอีกอ่ะ เอาดิ ขัด ขัดทุกทาง ขัดทุกทาง เอามา ลักเนี่ยรู้สึกจะรอดมั้ง ตามไปไม่ทัน ดูดูดูเผาดิ ปุ๊บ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  ออกแปดชนด้วย รอดครับ ไกลเหลือเกิน ไซออนมารับ ได้ไหม ระเบิดโล่ แปด แปดอีก อ่า แปดกันหมด แปดกันลุ่มล่ำ อ่า รอด อันนี้ผมกลับแล้วนะ ผมบอก ผมคอเพื่อนบอกไม่ไหวแล้วกลับเถอะ ยื้อไฟข้างล่างอีกนาทีสองนาทีนะ ไม่กลับมาสักที หลักๆ จุดประสงค์ของคิดไรอยู่รอบนี้ก็คืออยากจะ บอก jungle หลายๆคนว่าบางทีถ้าเราซ้อนไม่ทันให้เราไปทำอรรถประโยชน์อื่นๆ ส่วนเฮคิริมฝั่งนู้นก็ถือว่าทำดีเท่าที่ทำได้แล้ว เพราะว่ากลางกับบน บนน่ะสูสี จริงๆเขาไปซ้อนก็ได้ ส่วนกลางอะพังก็คือปล่อยถูกแล้ว ส่วนล่างเขาก็ไปช่วยเท่าที่จะช่วยได้แล้วสำหรับทางเฮคาริม มันได้เท่านี้จริงๆ นี่ ultimate ผม ultimate ไป slow เฉยนะเปล่าหรอกจริงๆอยาก อยาก skill โดนแต่มันไม่โดนก็เลยอ้างว่าตัวเองกดไป slow เฉย เนี่ยมังกรเกิดก็มามังกรเหมือนเดิม เฮคาริมพยายามมา contest ก็ไม่ได้ครับเลเวลสิบเอ็ดกับเลเวลสิบห้าครับ เลเวลต่างกันเกินไป ดูเลือดผมดิถ้าไม่ลดอะ ผมมีไอ้นี่อีกนะเนี่ย Warmog Armor อะ มีทั้งเผาเลือดศัตรูแรงและมีทั้ง regeneration เลือดตัวเอง ที่บันไดเทมบ้าอะไรกัน Preseason นี่ยืนเก่าแหละแล้วเทรดมาด้านหลังครับนี่ผมยืนมองเทรดนะว่าแบบ เขาจะทำไงต่อ ไม่อยากเข้าสุดอะไม่อยากไม่อยากไปแจก shutdown อะผมก็ shutdown ผมก็เจ็ดร้อยอะไปแล้วจริงเกตเอ็กไซลูเชียนอยู่ด้านหน้ารอดักอะลูเชียนเหมือนพยายามหลบอะไรบางอย่างแต่ว่าเดินไปโดนแซฟเฉยเลย ก็จบครับอีกฝ่ายกดยอมแพ้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ฝากไว้สำหรับ jungle หลายๆคนนะที่รู้สึกว่าเฮ้ย jungle เขา gank ล่างว่ะแล้วแบบเราจะทำอะไรดีเฮ้ยเขา gank บนว่ะแต่เราอยู่ล่างเราจะทำอะไรดีหรือบางคนอาจจะแบบมันมันมันมีแหละมีคนพิมพ์แหละผมเชื่อแต่ว่าคุณก็ปิดแชทเขาเอาก็ได้ครับอ่ะอย่างอย่างเนี้ยอย่างรอบหน้าคือเฮกริม gank ล่างใช่ปะคือก็รู้ว่าผมอยู่บนอะไรเงี้ยบางคนเขาจะแบบเฮ้ย jungle เขามาหลายรอบแล้วนะนายไม่มาบ้างหรอนายไม่คิดจะทำอะไรบ้างหรอคืออยากจะฝากเพื่อนร่วมทีมให้ดู score jungle ว่า jungle เขาเล่นโซนไหน jungle ไม่สามารถเล่นสามเลนได้ครับเหมือนที่ผมเคยย้ำไว้หลายๆครั้งเล่นได้ในกรณีที่ทุกเลนชนะหมดชนะหมดหมายถึงแบบเป็นตัวละครชนะทางแล้วแบบกดเลนดันสูงกดเลนดันสูงหมดอ่ะอันเนี้ยจะสามารถเล่นได้แต่ถ้าเกิดมันแพ้เลนสักสองเลนอย่างเงี้ย jungle ก็ต้องเลือกแหละอย่างน้อยหนึ่งอ่ะก็คือต้องเล่นกับเลนที่ชนะส่วนอีกเลนหนึ่งอ่ะจะเล่นกับเลนอะไรก็แล้วแต่ฝากไว้สำหรับคิดไรอยู่ในรอบนี้นะหวังว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับ jungle path มากๆนะแล้วก็ช่วงต้นเกมสำคัญโคตรๆช่วงก่อนเลเวลหกครับเราควรจะรู้ว่า ป่าเขาเริ่มอะไรจบอะไรอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะได้ ตั้งรับทันท่วงทีเพราะว่าต้นเกมเนี่ยมันทำให้เกมพังมาหลายมาหลายมาหลายเกมแล้วถ้าสังเกตกันดีคือถ้าเป็นเกมฟาร์มเฉยก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมันจะไปฟังตอนมันจะไปพังตอน teamfight ถูกไหมแต่ถ้าต้นเกมคุณพังอ่ะคุณก็จะไม่ได้ teamfight ครับฝากกันไว้สำหรับคิดไรอยู่ไว้เจอกันใหม่กับคิดไรอยู่รอบหน้าสวัสดีครับ
The roll the dice, you know I'm the type, type to risk my life, not afraid to die, type to make you cry, type to put a price.